ครับ ซื้อมาแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเปลี่ยน <coughs> จาระบีเนาะ เพลาขับนะครับ สองด้านเลยนะครับ นี่นะ ส่วนตัวนี้ <coughs> ลูกหมากปีกนกมันหลวมนะครับ ตัวเก่ามันอยู่ไหนวะ <coughs> เก่ามันอยู่นี่นะครับ นี่ตัวเก่ามันนะครับ หลวมแล้ว มันจะยึกยักยึกยักนี่ครับ นี่โยกให้ดูเนาะ ตอนที่โยกให้ดูนั่นแหละนะครับ <coughs> ซื้อตัวใหม่มา